ชายคนนี้คือใครกัน เขากล้าขอดวลกับเย่เพิงหรอ ข้าไม่เคยเห็นเขามาก่อน แต่ดูจากชุดน่าจะเป็นของนิกายหยุนให้
ข้ากลัวว่าพ่อหนุ่มที่ขึ้นไปเขาอาจจะสูญเสียชีวิตไปแล้วครึ่งหนึ่ง
นั่น ผู้อาวุโสหยาง ต้องการท้าดวลกับเย่เพิง ผู้อาวุโสหยางคือความหวังของนิกายหยุนให้จริงๆ อย่างไรก็ตาม แม้ว่าผู้อาวุโสหยางจะมีความแข็งแกร่งอยู่บ้าง ข้ากลัวว่าเขาไม่ใช่คู่ปรับของเย่เพิง ใช่ไหม
หยางเฉิน ข้าเชื่อเจ้า เจ้ามักทำให้เราทึ่งเสมอ
หยางเฉิน ชายคนที่ไม่สนชีวิตของตัวเอง ยังกล้าท้าดวลกับนายน้อยต้าเพิงหรอ แต่ก็ดีแล้วล่ะ ให้นายน้อยต้าเพิงตบเจ้าให้ตาย และข้าจะได้ไม่ต้องลงมือ
บอกมา เจ้าเป็นใคร ผู้อาวุโสของนิกายหยุนให้ประตูชั้นนอก ผู้อาวุโสหยาง
ผู้อาวุโสประตูชั้นนอกหรอ ทำไมนิกายหยุดให้ไม่มีคนแล้วหรอ ถึงได้ส่งผู้อาวุโสประตูชั้นนอกขึ้นมา ข้าควรจะบอกว่าเจ้ากล้าหาญหรือโอหังมากดีล่ะ ประมุขหลี่ ท่านปล่อยให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นได้ยังไง ข้าคิดว่าประมุขนิกายเสื่อมถอยลงเรื่อยๆนะ
คนนี้คือใคร ใครบอกให้เขาขึ้นไป
ประมุขนิกาย ใจเย็นๆ ท่านต้องให้ความสนใจ ประมุขซู ข้าคิดจะบอกท่านตั้งแต่เนิ่นๆละ หากท่านดูถูกคนอื่น ท่านจะมีปัญหาเอา หืม เล่นลูกไม้อะไร เมื่อผู้อาวุโสประตูชั้นนอกพ่ายแพ้ ข้าคิดว่าเจ้ายังคงพูดเรื่องไร้สาระต่อไป
หรือว่าผู้อาวุโสประตูชั้นนอกคนนี้มีความสามารถจริงๆ
ข้าให้เวลาเจ้าสามนาที ไสหัวออกไปจากที่นี่ซะ ข้าไม่ต้องการที่จะให้มันจบลงด้วยการทำลายชื่อเสียง
นายน้อยต้าเพิง ไม่ต้องเป็นห่วง มันจะจบในไม่ช้า กระบวนท่าเดียว เพื่อจัดการกับท่าน ข้าต้องการเพียงกระบวนท่าเดียว กระบวนท่าเดียวหรอ เขากล้าพูดว่าเขาจะใช้กระบวนท่าเดียวต่อกรกับนายน้อยต้าเพิง
ไม่ใช่ว่าผู้อาวุโสประตูชั้นนอกคนนี้เสียสติไปแล้วหรอ เขาไม่เห็นความแข็งแกร่งที่ต้าเพิงมีหรอ
ข้าคิดว่าเขาขึ้นมาและแซงทำเป็นเก่ง แต่พ่อหนุ่มคนนี้ยืนกรานที่จะเสี่ยง
เจ้า ดีมาก นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าถูกเมิน เอาซี่ อยากเห็นว่าเจ้าจะสยบข้าด้วยกระบวนท่าเดียวยังไง ถ้าเจ้าทำไม่ได้ เจ้าตายศพไม่สวยแน่
ไม่ต้องห่วง ข้าจะไม่ทำให้เจ้าผิดหวัง
นี่เป็นศิลปะการต่อสู้ชนิดไหน กลิ่นอายที่ทรงพลังนี่อะไรกัน เป็นไปได้ยังไง นั่นไม่ใช่ตาประทับไข้ชานของนิกายเราหรอ เขาทำได้อย่างไร
นิกายไข้ชาน หยางเฉินหรอ หรือว่าเขา หลอมละลาย นี่เป็นศิลปะการต่อสู้ชนิดไหนกัน กลิ่นอายทรงพลังยิ่งกว่ากระสุนนภาอีก
นี่คือพลังของขอบเขตยอดปรมาจารย์การต่อสู้งั้นหรอ
ที่ผู้อาวุโสประตูชั้นนอกกล่าว แค่กระบวนท่าเดียวไม่ใช่ลูกไม้ เขามีความแข็งแกร่งจริงๆ
เป็นตาประทับไข้ชานจริงๆ และกลิ่นอายนี้ทรงพลังยิ่งกว่า เด็กคนนี้เป็นใครกันนะ
ใช่แล้ว ต้องเป็นเขา เขาคือหยางเฉินจากอาณาจักรฉินเฟิง พระพุทธองค์สร้างตาประทับภูเขา โจมตี
ไม่ดีแล้ว ข้าหยุดไว้ไม่ได้ จินเพิง ทำลายตาประทับโบราณนี่ซะ
มันเปล่าประโยชน์ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ